สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกกอกนะคะ นี่นะคะ ก็หากับข้าวมาให้ลุงกินแล้วนะคะ ลุงก็นั่งกินข้าวกับยายอุ่นเนาะ
นะ หวังแล้วเนาะ
มีหวัง มีหวัง
มาอะไร จ้าเลยจ้า จ้า
เอาเลยค่ะ เอาเลย
เป็นขวดโลด กินน้ำขวดขวดมา น้ำเป็นขวดขวดมา
จ้า ขอบคุณ เดี๋ยวจะไปให้ก็ได้
มันมีแล้ว มันแชร์กันไปเนี่ย แชร์แล้วก็จะเอานี่
เอานี่รถ
มากินข้าว
จ้า กินเมื่อกี้นี้
เขากินแต่เช้า เขาบอกแต่เช้ากินมันก็ยังบอกว่า
กินข้าวบ่ครับ อีก 8 นาทีนะบ่ครับ
8 นาทีก่อนลุง กินจนอิ่มพุ้นล่ะลุง
ไม่เส้นไก่ย่างสมัยนั้นก็ยังได้
ยัง
เขานอนไม่นอนแล้ว มันนอนห้องก็เลย
ขมนี่บ่ยายหน่อไม้น่ะ พอดีบ่
ก็ห้องน้ำก็
อยู่เห็นเฮา
ห้องน้ำก็มันเป็นที่เฮาเนาะ
มันอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่เมื่อนอนเลย
นั่นก็เครียดแน่แบบพอมันหนีตกยากเนาะ
พี่เวกบอกกินข้าวบ่ครับ กินข้าวแล้วผมบอก เจ้านะ พี่เวกอะบอกกินข้าวผมบอก
ย่ากินข้าวยัง
มาใส่เครื่องเสียง
ได้อยู่ ผู้บ่าวแล้วคนลืม ลืมไปเลยมา ลืมแจ๊ะไปลืมมาแล้วก็ลืม เมื่อไปถามว่ามันเป็นอะไร
มันก็สีสะสะมีคนว่า สังสะยังสังยังอะไรผู้บ่าวที่บอก ออกจากวัดได้7 วัน วันที่7ต้องกลับวัดก่อน เอาก็เรียกธุระ อันที่สั่งนี่แหละแล้วว่า ศีรษะอยู่ละ ใหญ่อยู่ มีวินัยปฏิบัติ
มากินข้าวซะก่อน ที่มาจ้ามากินข้าวก่อน กินข้าวซะก่อนยังมือ นอนที่บอก เออไม่แน่กินข้าวซะก่อน
มากินข้าวครับครับมานี่
ต้องมืออะไรอยู่
ปั่นจักรยานเมื่อบอก โอ้ได้มอเตอร์ไซค์แล้วบอกเมื่อนี่นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยาน
เจ้าปั่นจักรยาน แข็งแรงนะขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่ได้ออกกำลังกาย
แต่ไม่ใช่แข็งแรงอยู่พูด แข็งแรงอยู่
ตาโดงปึ้งอัพเรา เออ ครับเชิญเจียบครับทำงานโดนทำงาน
เหลือกัน
ฟังเลยครับ คนอยากจะเข้าคิดกับเจ้านะ ออกหาร้านกับเจ้าละ
ยักษ์บาท คือกันครับคือกันนี่ แมวตะลูนี่ครับ
ของข่อยเต็มแล้วคุณ อันนี้จ้า
อันนี้ได้นะเขานะ
มาถ่ายที่อยากเป็นเลย